สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเป็นเสาร์ที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนลงเม็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ฝนลงเม็ดอยู่พี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับพี่น้องพาพี่พาน้องออกมาชมควายงามแหละครับฝนตกก็บ่ได้ขาดละยานพ่อแม่พี่น้องถาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ซอยเป็นกำลังใจให้บ้านสว่างชาแนลเฮาเนี่ยซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนคลับแฟนเพจที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับนี้ก็ซอยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจในการพาพี่น้องออกมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางหรือตลาดนัดต่างๆพี่น้องก็สิได้พาไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้สิพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเลาะชมไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เป็นสายเนื้อย่างมาพี่น้องย่างมาซะก่อนตมหลายเด้พี่น้องตมหลายหลายเบิ่งพี่น้องปาดห้อยแสนได้มากแม่บักใหญ่จักเพิ่นสิเอาไปใส่เป็นจังไดห้อยแสนมาได้ตัวใหญ่มาแท้เฮ้ยท้องบ่บ่ท้องเปิดเท่าใดตัวนี้ห้อยแสนเปิดเท่าใดเฮ้ยเจ็ดสิบห้าเอายืนซะก่อนเด้อสูงเท่าใดสูงร้อยสี่สิบได้บ่เกือบเนาะร้อยสามสิบไปปลายร้อยสามเอ้าเพิ่นกำลังวัดพอดีอ้าวลองเบิงวงเขางามงามโตบักใหญ่พี่น้องแต่ว่าต้นโตยาวล่ะล่ะพี่น้องต้นโตยาวยัดลงขี้ตมอีกจักหน่อย <laughs> โอ้เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสนใจอยู่โอ้ยอ่ะโอ้ร้อยสามสิบเจ็ดป้าโทษพี่น้องต้นโตเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายเพิ่นงามงามตันจือลือเด้พี่น้องของห้อยแสนบ้านดอนเพิงได้มามื้อนี้อ้าวห้อยแสนฝากเบอร์โทรเนี่ยศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดโอ้หนึ่งเจ็ดสามสามสี่หกสี่เจ็ดสิบห้าบ่เจ็ดสิบห้าพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ไปบักใหญ่ละโตใหญ่ใหญ่พี่น้องสูงร้อยสามสิบเจ็ดของห้อยแสนพี่น้องอ่ะเบิ่งบรรยากาศเพิ่นฝ่าวน้ำฝนแล้วพี่น้องฝ่าฝ่าฝนก็ลงเม็ดเนาะฝ่าฝนลงเม็ดเบิ่งทางพี่สายขุนนี่พี่น้องสายขุนหลายเบิ่งงัวควายทางพี่สายขุนหลายพี่น้องอ่ะอ่ะผ้ายางเพิ่นผูกไว้ก็มีเพิ่นหนีฝนก็หลายพี่น้อง <laughs> โอ้ยเพิ่นหนีฝนขออนุญาตลูกแม่บ้านบ้านเฮาแม่บ้านบ้านสูงร้อยยี่สิบห้าได้พี่พี่น้องเพิ่นท้องบ่ผสมแล้วเด้พี่น้องผสมแล้วต้นโตเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาบ้านบ้านเฮาเด้ฟังราคากันนะเท่าไหร่ สี่สองสองนี่พี่น้องสองหมื่นสองพันนี่เพิ่นท้องแล้วนี่พี่น้องเพิ่นโค้มไว้แล้วทับไว้แล้วเพิ่นว่า สูงร้อยยี่สิบห้าได้ใส่ก่อนโอ้ลูกสองในท้องเพิ่นพี่น้องลูกสองในท้องเพิ่นราคานะพอฟังพี่น้องยี่สิบสองเพิ่นมาจากไสเหรอบ้านไส้มุ่นพี่น้องอำเภอไส้มุ่นเนาะอำเภอไส้มุ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องควายบ้านๆราคาถูกๆสองหมื่นสองพันโอ้พุ่นตัวหนึ่ง
ครับสาวท้องคือกัน
โอ้ตัวนั้นสาวทอง
มีใบ
มีใบใส่พอได้ใบนั่น
ใส่พอใหญ่ยโส
ใหญ่ยโสเบ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องวงเขาขออนุญาตเด้อพอเบิ่งที่ละหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าหวานเนาะนี่เขาเอิ้นว่าควายหน้าหวานพี่น้องหน้าหมอทองชัดเจนของข้อชัดเจนต้นโตสูงร้อยสามสิบบวกเนาะเบิ่งสามสิบแปดบวกเพิ่นว่าพี่น้องโอ้ยงามอยู่เด้เปิดเท่าใดบัตรตัวนี้สามหมื่นว้ายราคาพี่น้องสามหมื่นใส่ไงยโสไหวเพิ่นว่าสุดยอดเลยสามหมื่นกับสองสองว้ายพี่น้องราคาตัวอยู่กลางเปิดเท่าไหร่ <laughs> พอใหญ่ <laughs> มาน้ำกันอยู่บ่เปิดเท่าไหร่พอเสาสองคือกันเสาสองเสาสองสามหมื่นโอ้สามหมื่นอุ้ยมาจากไส้มุ่นน้ำกันพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรผู้เดียวเนาะเอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสี่
หกห้าสี่
สามสามห้าเก้า
สามสามห้าเก้าเอาห้อยยัง
ห้อยจวบครับ
ห้อยห้อย
ห้อยจวบครับ
โอ้ห้อยจวบไส้มุ่นพี่น้องเพิ่นใดมาสองสองเด้พี่น้องสองสองหลักสามศูนย์ตัวนั้นอุ้ยเนาะพอต่อรองเพิ่นหางดีตนโตดีท้องพร้อมพี่น้องโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่านี่คือบรรยากาศพี่น้องการฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผมอ่ะย่างต่อบรรยากาศพี่น้องฝนตกลิ้นมานำในห้อยเพิ่นกับฝ่าวพี่น้อง <laughs> การซื้อการขายมื้อนี้เร่งด่วนเขาเอิ้นว่าเร่งด่วนพี่น้องนะโอ้ยพี่น้องแม่ลูกลูกผู้สมังามเลยควายผู้ใดเนาะเบิ่งพี่น้องลูกงามงามพี่น้องของผู้ใดนอนนี่เนาะเพิ่นจูงไว้สวัสดีครับขออนุญาตลูกชายผู้ใดนี่
ใส่เงินเงินมงคล
เงินเอิ้นอิหยังก่อน
เงินมงคล
เงินมงคลพี่น้องป๊าดเบิ่งลูกชายเงินมงคลพี่น้องหน้าตาตนโตสมาโพดแต่ตนโตเบิ่งพี่น้องบุ้ยลูกชายเงินมงคลนี่พี่น้องงามนี่แม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งหน้าแม่เพิ่นเขาเอิ้นว่าเขางามหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเบิ่งแข้งขาแม่เพิ่นท้องอีกอยู่บ่
ก็ทับเอาล่ะครับแต่ว่าก็บ่ทัน้ผ่านนะ
โอ ทับแล้วทับแล้วบ่ทันประกันสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องต้นโตยาวยาวพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องผลงานลูกชายเพิ่นรับประกันโดยผลงานลูกชายต่อไปลูกสาวเพิ่นว่าทับไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันประกันโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
ฮะ
หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าพันหกสิบเก้าพี่น้องราคาโดยเฉพาะลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่งที่ละลูกชายเพิ่นรอค่ะหกสิบเก้าเด้พี่น้องสองโตสามในท้องเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสฮึโอ้ สายเพชรอุดรพี่น้องแม่เพิ่นกระย้อนตนโตดีตนโตวงเขาเพิ่นน่ะหน้างามพี่น้องมาจาก เกษตรเนาะเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดพี่น้องหกสิบเก้านี่พี่น้องสองตัว แม่บักใหญ่ได้บอลแม่หน่อยพี่น้องพูดอ่ะ ร้อยสามสิบเจ็ดเบิ่งพอเพิ่นอ่าลูกชายเพิ่นพี่น้อง โอ้ย พูดอ่ะสุดยอดเลยหกสิบเก้าเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสองหก
ห้าสอง
ห้าสองหก
ห้าสองหก
หนึ่งแปดแปดหก
หนึ่งแปดแปดหกพี่น้องแม่ลูกลูกชาย แม่เพิ่นทับไว้แล้วเนี่ยแต่ว่าท่านประกันหกสิบเก้า
ค่ะควายอยู่เกษตรวิสัย
ควายอยู่เกษตรวิสัยเพิ่นว่าพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม อุ้ยโคมนี่บ่ธรรมดาพี่น้องงาม ใส่ ใส่ก่อน
ถ้าเผื่อผมเนี่ยอยากเปิดเบอร์โทรผมซื้อไหมผมอยู่เกษตรเนี่ย แต่มีเวลาไปเปิดหรอก
มีมีมีครับมีอยู่เกษตรวิสัยบ่ไกล
แต่
เออเดี๋ยวเอาเบอร์โทรผมเด้อ
อัน ครับ
เบอร์เบอร์โทรผมสิบอกไว้ไว้ในคลิปเด้อเบิ่งคลิปเด้อ
ครับ
ครับครับผมสิบอกไว้ในคลิปเอ้า
ถ่ายยังได้
ได้ได้ไปคอกไปค่ายได้อยู่ไปคอกผมบ่ได้ใส่คิด บ่มีราคา ค่ารถก็บ่มีขอให้ไปพ้อกัน
ครับ ครับ
ไปเยี่ยมไปยามกันพอใจโอเคอ่ะ
นั้น
มันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ อ่ามาเบิ่งทางพี่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลนะครับผมอาสาพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือต่างๆพร้อมกับไปเปิดราคาอยู่ของอยู่ฟาร์มให้เกษตรกร อาสาที่พี่น้องบ่มีค่ารถค่าเรือบ่ต้องห่วงสนใจก็โทรมาประสานงานได้กับบ้านสมหวังชาแนลแอดมินกับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า เก้า หก หกพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาเนาะพี่น้องเนาะโทรมาผมก็ยินดีนะพี่น้องไปเยี่ยมไปยามเกษตรกรเฮา ผู้บ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน
นายังวะ
นะ
ต้นนั้นผมพ่อไม่แอนเลย
พูดนะ
มันได้หลายเดือน
โอ
ลูกภูน่ะแอนเลย
้โหเพิ่นกำลังอืม เพิ่นกำลังสนใจต่อรองกันอยู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ฮะ มันเพียงแต่มันออกรุ่นตัวนั้น
เบิ่งบรรยากาศการต่อรอง กำลังมักบ่
โคมเดียวกัน
กำลังต่อรองพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันแม่นบ่
ได้ตา ต่อลงได้ นี่พ่อ
กำลังมักเออเพิ่นกำลังมักกันอยู่
เอาลูกแม่ก็ได้เอาลูกเธอก็ได้ราคาเท่ากันแล้วก็ต่อลงมาเลยต่อลงต่อลงได้ลุง
แน่ น่า
ผมให้ต่อลงเลยนะ
<laughs> อย่าหนีจากกันกับพ่อ
ครับผมอยากขายวันนี้อยากเอามาแล้วอยากขายครับ
<laughs> อยากขาย อย่าย่างหนีจากกันกับพ่อเพิ่นว่าเอามาจากโตครับ
ต่อได้นี่สี่โตครับผม
อ่ะนี่แม่ลูกบ่นี่
ครับผมลูกแม่ตัวนั้นลูกผู้
โอ้ลูกแม่
เก้าหมื่นสี่ตัวนี่ต่อลงได้เลยนะครับ
สี่โตนี่เก้าหมื่น
ครับผม
ปาดแพ็คนี่พี่น้อง
หกโตถึงอยู่ในทองอีกสอง
โอ
นะครับเอาเลย
้ หกโตอยู่ในท้องอีก
ครับผมมันว่าเรียนละแอนได้
เก้าหมื่น ไม่พ่อสอนมาเอาแม่
เออ มีหมอจัดให้เลยเอาเลย
อุ้ยพี่น้องตัวนั้นลูกแม่โอ้ตัวนั้นลูกผู้บ่น่ะ
ลูกผู้ลูกผู้
ลูกผู้ตัวนี้ลูกแม่ สี่โตหกโตในท้อง
เออหัวคอกเดียวกันเลยผมยกมานี่คุ้ยนี่คอกเดียวกัน
โอ้เก้าหมื่นเพิ่นว่าต่อรอง
เออต่อได้ต่อได้ต่อได้ต่อลงได้นะครับ
ได้เบิดมือ ต่อลงได้เบิดมือ
เออ เดี๋ยวก็ซื้อแม่หมันตัวเดียวสี่หมื่นห้าหมื่นโอ้ตัวนี้นะ
โอเค <laughs> โอ้ยโอเค
ถ้าพรรค ก้าวไกลเข้ามานะตัวละหกหมื่นโคมละหกห้มื่นก้าวไกลเข้ามาจริงๆไม่ได้
โอ เนี่ยเนี่ยเพิ่นมีอนาคตอีกโอเคโอเค
คุย เอาเลย
มาจากไสครับนี่
ศรีสะเกษครับศิลาราช
ศรีสะเกษศิลาราช
ศรีสะเกษครับผม
ราศีสไลศรีสะเกษพี่น้อง
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
แม่ลูกลูกผู้
ครับผม
สี่โต
ครับ
เก้าหมื่น
ครับผมต่อลงได้ครับเสีย
บาทนี้อนาคตอีกหกโตเพราะว่าในท้อง
ครับผม
ท้องทั้งสองแม่แล้ว
ครับผม
ต่อได้เบิดมือเพิ่นว่า
ครับผม
อย่ายางหนีจากกันเอ้า ฝากเบอร์โทรในบาทนี้
เจ้าเดิน
อ่ะ
เบอร์โทรครับ
ครับ
นี่ครับ
อ้าวเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ เก้า สี่
เจ็ดสองหก
เจ็ด สอง หก
ศูนย์เก้าห้าสอง
ศูนย์ เก้า ห้า สอง
เออพ่อเขมรน้อย
พ่อเขมรน้อยศิลาราช
ครับผม
ราศีสไลศรีสะเกษั
คร บครับ
ปุ้ยไปตอนซ่อนน้ำเพิ่นแพ็กนี่พี่น้องเอิ้นว่าแพ็กใหญ่เลยเนาะเก้าหมื่น
ครับผม ครับ
ต่อรองได้เบิดมือเพิ่นว่า
ครับผม
ต่อลงโหลดเพิ่นว่าอย่าต่อขึ้น
ต่อลงครับ
อย่าต่อขึ้น
ต่อคืนกับพวกฮี
โอ้ยบ่ฮีโอซานอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผมครับบ้านสมหวังชาแนลเด้อ
ครับครับ รวยรวยครับเสียครับครับ
บ้านสมหวังชาแนลฝากน้ำแน่ครับนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมกะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝนมันตกในห้อยเพิ่นกะฟ้าวกับฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ